สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับ PREMIUM CLINIC โรงพยาบาลราชวิถีกันครับ
PREMIUM CLINIC ถูกออกแบบมาเพื่อผู้รับบริการที่ต้องการความสะดวกสบาย ความเป็นส่วนตัว และการดูแลที่เหนือระดับขึ้นไปภายใต้มาตรฐานโรงพยาบาลรัฐชั้นนำค่ะ พอมาถึงที่ PREMIUM CLINIC จุดแรกคือเคาน์เตอร์ต้อนรับ ซึ่งจะมีเจ้าหน้าที่คอยอำนวยความสะดวกตั้งแต่ก้าวแรกที่เข้ามาเลยค่ะ
ผู้รับบริการสามารถแจ้งความประสงค์ตรวจสอบคิว และรับคำแนะนำได้อย่างใกล้ชิด เป็นระบบที่รวดเร็วและเป็นส่วนตัวมากยิ่งขึ้นครับ ในขั้นตอนการลงทะเบียน ผู้รับบริการสามารถลงทะเบียนเป็นผู้ป่วยใหม่ผ่านทางเว็บไซต์ หรือสามารถ walk in โดยจะมีเจ้าหน้าที่ทำการลงทะเบียนให้ เพื่อลดระยะเวลาการรอคอย และเพิ่มความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นครับ
ข้อมูลจะถูกจัดเก็บอย่างเป็นระบบและคำนึงถึงความเป็นส่วนตัวของผู้ป่วยเป็นสำคัญค่ะ จุดพักคอยถูกออกแบบมาให้เงียบสงบเป็นสัดส่วน และให้ความรู้สึกผ่อนคลายระหว่างรอพบแพทย์ค่ะ
นี่คืออีกหนึ่งจุดเด่นของคลินิกพรีเมียมครับทำให้ช่วงเวลาการรอคอยเป็นช่วงเวลาที่สบายมากยิ่งขึ้นครับ เมื่อถึงคิว ผู้รับบริการจะได้เข้าพบแพทย์ผู้เชี่ยวชาญของโรงพยาบาลราชวิถี ซึ่งพร้อมให้คำปรึกษาและวางแผนการรักษาอย่างละเอียดครับ
ทุกเคสจะได้รับการดูแลแบบเฉพาะบุคคล เพื่อให้เหมาะสมกับสุขภาพและความต้องการของผู้ป่วยแต่ละท่านค่ะ ห้องตรวจและห้องทำหัตถการของ PREMIUM CLINIC ได้มาตรฐานความสะอาดและความปลอดภัยในระดับสูง
พร้อมอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่ทันสมัย และทีมบุคลากรที่มีประสบการณ์ เพื่อให้ผู้ป่วยมั่นใจได้ในทุกขั้นตอนของการรักษาครับ หลังเสร็จสิ้นการรักษา ผู้รับบริการสามารถชำระเงิน รับยา และนัดหมายติดตามอาการได้ในจุดเดียวครับ
รวมทั้งมีจุดจอดรถสำหรับผู้รับบริการ PREMIUM CLINIC อีกด้วยนะคะ ช่วยประหยัดเวลาและเพิ่มความสะดวกสบายในการเข้ารับบริการอย่างครบวงจรค่ะ PREMIUM CLINIC โรงพยาบาลราชวิถี ทางเลือกใหม่ของการรักษาที่ให้มากกว่ามาตรฐานทั่วไปค่ะ
ทั้งความสะดวกความเป็นส่วนตัว และการรักษาโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญครับ
โรงพยาบาลราชวิถีดูแลคุณด้วยใจและมาตรฐานที่คุณวางใจได้
โรงพยาบาลราชวิถี ดูแลคุณด้วยใจ และมาตรฐานที่คุณวางใจได้